สวัสดีจ้า ในคลิปนี้ก็จะพามาทำน้ำจิ้มมะม่วงแซ่บๆ แบบนัวๆ มีกุ้งแห้ง มีพริกแห้ง แบบนี้เลยจ้ะ น่ากินมาก เห็นแล้วเปรี้ยวปากเลย ตั้งหม้อนะคะ จากนั้นก็นำน้ำตาลมะพร้าวค่ะ ลงไปต้มนะคะ แล้วก็จะเอาหวานหน่อยนะคะ เพราะเราจะใส่หลายอย่างอยู่ เกลือค่ะ นิดหน่อย น้ำปลาร้าปรุงสุกจ้า กะปินะจ๊ะ กะปิแท้แล้วก็ใส่ลงไปเลยจ้ะ ใครชอบกะปิเยอะก็ใส่เยอะหน่อย ใครไม่ชอบเยอะก็ใส่พอได้กลิ่นก็พอค่ะ จากนั้นก็กวนกวนกวนค่ะ นำพริกแห้งไปอบสักนิดให้เขากรอบๆ ใช้ไฟอ่อนนะคะ จะง่าย อันนี้กุ้งแห้งที่เราไปสับๆมา พริกแห้งจ้า เติมน้ำหน่อยนะคะ น้ำน้อยไป อันนี้ก็ต้มเขาไปสักพักกวนเขาไปเรื่อยๆค่ะ ก็เพิ่มความเผ็ดด้วยพริกป่นค่ะ แค่นี้ก็จะได้น้ำจิ้มมะม่วงแซ่บๆแล้วจ้า พอน้ำเดือดเหนียวๆข้นๆหน่อยก็ถือว่าโอเคแล้วจ้ะ นำมะม่วงมาสับเลย นี่นะคะ กินกับถั่วแล้วก็ปลากรอบจ้า ไปลองทำกันดูนะคะ รับรองอร่อยเด็ดแน่นอนจ้า